รษฐีนะคะก็ช่วงงานพฤกษาที่พินิจรักนะคะ เป็นต้นบันไดเศรษฐีนะคะต้นบันไดเศรษฐีเป็นได้ทั้งสมุนไพรไทยนะคะและไม้ประดับในทางสมุนไพรไทยนะคะเราก็เรียกว่าว่านตีนตะขาบ นะคะว่านตีนตะขาบเราก็จะใช้ตัวน้ำยางสีขาวนะคะ ว่านจะมีน้ำยางสีขาวลักษณะนี้นะคะใช้น้ำยางในการดับพิษแมลงสัตว์กัดต่อยนะคะเมื่อมีแมลงสัตว์กัดต่อยเราก็จะใช้ น้ำยางตัวนี้ในการ ทาเพื่อดับพิษของแมลงสัตว์กัดต่อยได้นะคะสำหรับว่านตีนตะขาบนะคะในทางไม้ประดับ ไม้มงคลนะคะว่านตัวนี้ก็จะใช้เป็นต้นไม้ฟอกอากาศได้ดีนะคะปลูกในบ้านเรือนได้ตอนนี้เทรนกำลังมาเลยนะคะต้นบันไดเศรษฐีตัวนี้นะคะก็ กำลังเป็นที่นิยมเพราะว่าตัวนี้จะชอบแสงน้อยนะคะก็อยู่ได้ในทุกสภาพดินรดน้ำก็สัปดาห์ละสองครั้งนะคะสามารถปลูกในห้องและช่วยลดสารพิษได้สำหรับว่านบันไดเศรษฐีนะคะก็จะมีชื่อเรียกกันหลายชื่อเลยนะคะสำหรับว่านตัวนี้เรียกได้ทั้งบันไดสวรรค์บันไดเศรษฐีบันไดเงินนะคะก็เรียกได้ที่ร้านก็จะมีมาถามกันทุกๆวันเลยนะคะสำหรับว่านตัวนี้ก็กำลังเป็นที่นิยมนะคะ ว่าน บันไดเศรษฐีก็มาปลูกกันนะคะวันนี้มาปลูกว่านบันไดเศรษฐีกันนะคะเป็นว่านที่ดีของไทยและเป็นไม้ประดับที่สามารถฟอกอากาศสามารถอยู่ในบ้านเรือนได้นะคะก็ ตัวนี้เป็นกระถางใหญ่นะคะตัวนี้จะปลูกไว้เพื่อไว้ขยายพันธุ์นะคะจำเป็นจะต้องลง ดินเอาไว้นะคะ การปลูกนะคะหลุมที่ขุดตัวนี้ขุดเอาไว้ก็ประมาณสัก สามสิบเซนนะคะการปลูกไม้ประดับไม่ต้องถึงห้าสิบเซนก็ได้นะคะดูที่ขนาดกระถางนะคะประมาณนี้พี่เนกก็จะขุดไว้ประมาณสามสิบเซนก็พอนะคะส่วนกระถางเล็ก ก็จะปลูกข้างๆกันนะคะตัวนี้กระถางเล็กไซส์นี้ก็ขุดประมาณสักสิบ สิบห้าเซนนะคะก็จะปลูกตรงนี้ การปลูกก็จะใช้ขี้วัวรอง ก้นหลุมเหมือนเดิมนะคะ อ่าขี้วัวลงไปก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นขี้วัวนะคะก็จะใช้ รองก้นหลุมแล้วก็ใส่ตัว ว่านลงไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นว่านที่เราเตรียมไว้ ปลูกว่านกันนะคะวันนี้ว่านตีนตะขาบหรือ บันไดเศรษฐีนะคะ อ่า อันนี้ก็เพื่อเป็นการขยายพันธุ์ต่อไปนะคะ อันนี้ เสร็จแล้วก็ นำดินกลบลงไปเลยนะคะ นำดินกลบลงไปนะคะ ปลูกเสร็จ ก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะ ตัวนี้ หลังจากนี้ไปก็ให้รดน้ำ วันเว้นวันเลยนะคะ ถ้าต้นนี้รากลงดินติดแตกกอดีแล้วก็ดูที่ความชื้น ของอากาศนะคะ ถ้าความชื้นเยอะก็รดสัปดาห์ละสองครั้ง แต่ถ้าความชื้นน้อยเพื่อนๆก็รดทุกวันได้นะคะ ตัวนี้ อ่าเสร็จแล้ว อันนี้เป็นต้นใหญ่นะคะ ต้นบันไดสวรรค์ ต่อไปก็จะเป็นต้นเล็ก ต้นเล็กก็ปลูกเอาไว้ติดกันนะคะ ตัวนี้ อ่า ปลูกเอาไว้เพื่อ ให้เขาเติบโตได้ดีนะคะ ก็จะไว้ขยายพันธุ์ ต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นกระถางเล็กนะคะ กระถางประมาณนี้ ก็ใช้ขี้วัวรองก้นกระถางเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้คือขี้วัว จะสังเกตได้ว่าเป็นขี้วัวเก่านะคะ อันนี้เป็นขี้วัวเก่า ที่เราใช้นะคะ ขี้วัวใหม่ไม่เอามาใช้นะคะ เป็นขี้วัวเก่าที่เกือบจะเป็นเนื้อดินแล้วนะคะ รองก้นหลุมแบบนี้ มาปลูกไปพร้อมๆกับพี่นิดนะคะวันนี้ อ่ะก็ใส่เป็นแถวเรียงกันได้นะคะ เวลาเขาแตกกอตัวนี้ก็จะ สวยงามนะคะ อันนี้ก็มีต้นกระโปอยู่ด้วยนะคะ อ่ะเอาลงไปเลยนะคะ นี่บันไดสวรรค์กำลังเป็นที่นิยมเลยนะคะ เพราะว่าสามารถ ฟอกอากาศได้อ้าวพี่นิดก็จะ ลงแบบนี้ เอาดินกลบนะคะ ดินกลบลงไป ปลูกเสร็จเพื่อนๆก็รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ ค่อยๆเอาดินกลบลงแบบนี้นะคะ วันนี้ช่วงพฤกษาที่รักก็มาปลูกต้นบันไดสวรรค์นะคะ ก็มาแบ่งปันนะคะ คนที่เก่งแล้ว ก็ดูแบบเพลินๆนะคะ คนที่ทำไม่เป็นก็ ทำตามพินิจได้นะคะ ตัวนี้ เป็นไม้ที่ทนต่อ สภาพอากาศนะคะ ก็อยู่ได้ในทุกสภาพดิน เพราะว่าก็เป็น ว่านโบราณของนี่แหละ นิยมปลูกกันมานานแล้วนะคะ มา ระยะหลังก็นำไปเป็นต้นไม้ฟอกอากาศปลูกในอาคารบ้านเรือนได้นะคะ ก็เสร็จแล้วตัวนี้ ต้นใหญ่ อ่ะ อันนี้นะคะ ส่วนตัวเล็กปลูกเป็นแถว แบบนี้ อ่าบันไดสวรรค์เลยนะคะ ตัวนี้ เวลาเพื่อนๆจะทำการขยายพันธุ์นะคะ เพื่อนๆก็ เด็ดส่วนปลายนะคะ อันนี้ให้ดู เด็ดแบบนี้นะคะ ถ้าจะไปขยายพันธุ์ อ่า เวลาปลูกใส่กระถางสามนิ้ว ตัวนี้พี่นิ่มไม่ได้เตรียมกระถางไว้ อ่าแบบนี้นะคะ แบบนี้เสร็จ เวลาจะไปปลูกในสามนิ้วจะใช้ ส่วนผสมดินนะคะ ใช้ดินร่วน หนึ่งส่วน แกบเผานะคะ แกบดำนั่นเองหนึ่งส่วนอย่างละครึ่งนะคะ เพื่อนๆก็ใช้ตัวนี้ ปักลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็วางไว้ตรงที่ แสงแดดรำไรนะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งจะใช้ขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าวอย่างเดียวก็ได้นะคะในที่จะ ปักชำ ยอดของต้นบันไดสวรรค์นะคะ ก็เสร็จแล้วก็วางไว้ตรงที่แสงแดดรำไร อันนี้ก็สามารถปลูกได้นะคะ ตัวนี้ปลูกลงดิน และปลูกชำในกระถางก็ใช้ดินสอง สอง สองวิธีนะคะ ก็แกบแกบดำกับดินร่วน ใช้ได้อีกหนึ่งนะคะ และขุยมะพร้าวนะคะ ขุยมะพร้าวอย่างเดียวก็ได้ในการชำต้นนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะพี่นิดมาปลูกลงดินให้ดูเพื่อทำการขยายพันธุ์อ้าวรดน้ำให้ชุ่ม ถัดไปก็รดน้ำนะคะเดี๋ยวพี่นิดรดน้ำให้ชุ่ม ก็รดน้ำประมาณนี้เลยนะคะ อ่ารดชุ่มเสร็จ เมื่อต้นไม้แตกกอ คิดว่ารากเดินดีลงดินดีแล้ว หลังจากนั้นรดสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งได้นะคะ ดูที่ความชื้นของดินให้ สังเกตต้นไม้ถ้าความชื้นเยอะก็ ไม่ต้องรดบ่อยมาก แต่ถ้า อากาศแห้งก็รดทุกวันได้เลยนะคะ เอาละค่ะสำหรับ ไลฟ์นี้นะคะ ก็คงได้ประโยชน์สำหรับผู้ที่ชื่นชอบต้นไม้ฟอกอากาศ วันนี้เป็นต้นบันไดสวรรค์กับงานพฤกษาที่พินิจรักหากวิดีโอนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่นิตยาด้วยนะคะ นานาพันไม้บายนิตยาก็ขอบคุณทุกท่านที่กำลังรับชมนะคะ และติดตามนานาพันไม้บายนิตยาลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ